โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 45 นะครับ เลเวล 98 นะครับ อันดับรันประลองที่ 74 ครับ พลัง 7,800,000 นะครับ อันดับพลัง 121 ผ่านด่าน 196 ตัวละครสุดแกร่ง 68 กิลอันดับ 6 ครับ ตัวละครระดับ SSR โซนิก พูลิพูลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก แล้วก็ตัวละครตัวดำ แฟลชประกายแสงนะครับ แล้วก็เกโลเกโล ตัวละครตัวดำนะครับ ของแฟลชประกายแสงนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว แฟลชกรอบทองนะครับผม ด้วงนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว ฟูบุกิ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว เกโลเกโล ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว น่านฟ้ายังไม่ได้อัพนะครับผม แทงท็อป ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว ถ้าเราใส่แทงท็อปแทนก็น่าจะ อ๋อ น่าจะ 8,200,000 ครับ ถ้าใส่แทงท็อปแทน ก็พลัง 8 ล้านนะครับผม ตอนนี้ เอ้ย ลืมบอกไป มีรูปร่างแฟลชประกายแสงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้ขายที่ 1,650 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ